อ่าวันนี้เรามาอยู่ร้าน Siam Amazon นะ อันนี้ตู้นี้ก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะร้าน อ่าคิวปิด คิวปิด กับไอซาตาน ลูพารีลูคอสสักอย่าง นะครับ ไอ้นี่มันพวก Hypostomus หรอ ตัวไหน จำไม่ได้นะ สีก็กลืนกลืน ไอ้นี่สีน่าสนใจ ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้ปลาคล้ายๆเล็บมือนางเนี่ยนะครับปลาเป็นเป็นปลาฝูง ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ อันนี้น่าสนใจ เออมันตระกูลอะไรนะเดี๋ยวดึกก่อน พาโรดอนป่ะ น่าจะใช่มั้งนะ อาดิซอหัวทิ่ม หัวทิ่มนี่กินต้นไม้ใบอ่อนๆได้นะครับ เหมาะกับไบโอโทมากกว่าพวกนี้ นะ ขวานบินขวานเงินขวานยักษ์ นี่อะไรวาร์ปนี่อายปะ วาร์ปนี่อายมั้ง หรือคิวปิด อ้าวมี นิวแพนด้า ตัวใหญ่มาก ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับพันห้า ไอ้นี่ออโตคันทีน อืมมีเฮคเคลลี่ป่า เฮคเคลลี่ป่า สี่ร้อยเออก็สวยนะ แต่เปียมันไม่ยาวอ่ะ จะขึ้นไหมเนี่ย มีตัวอะไรบูคิง บูคิงเพียบเลย มันต้องโดนบูคิงกัดแน่ๆนะครับ อาพานาเมนต์ อีกตัวนะครับตัวไม่ใช่พานาเมนต์ อ่ะดูราคานะ เจ็ดร้อยกับเก้าร้อยเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยผมเคยเลี้ยง ตัวเนี้ยเคยเลี้ยงน่ารักดี แต่ใหญ่กว่านี้อีกนะตัวใหญ่กว่านี้เยอะเลย เอามีตัวนั้นด้วย พวกนี้ขุดพื้นนะครับตระกูลเนี้ย ตระกูลนี้ขุดพื้น ตระกูลที่มีหนวด มีหนวดออกมาตรงปากดูดอะขุดพื้นหมดนะ อันนี้ก็ตระกูลพานาเมน แต่อันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ไอ้พวกตัวแบนๆพวกนั้นอะขุดขุดขุดเละเลย นะครับ อันนี้ก็ตัวใหญ่ชิเป่งเลยตัวอะไรวะ อันนี้ คองโก้เรานะ แคทฟิชนี่ไม่ค่อยรู้จักนะตัวใหญ่ๆเพราะว่าเราไม่ค่อยเลี้ยงแคทฟิช เพราะว่าเรา อันนี้ January Tetra เหมือนเมื่อก่อนเราก็เคยเลี้ยงนะเป็นปลาติด นะครับ ไอ้นี่สิยังสวย Mega Clown Imperial แต่เขาไม่ได้แปะราคานะ Imperial Mega Clown สามสองสามหก อย่างโหด อาโคเปเตต้า มี L เก้าห้า มาด้วย เพเรกินี่นะ หายไปนาน ปลาในตำนาน อามี Golden Nugget มาด้วย น่ารักเชียว Golden Nugget ไอโค คิโรดอนอะไรนะไอตาฟ้า นะเมื่อก่อน เซบีน่าไม่แพง หกพัน ปลาหมอไพเซบีน่า ลูกูบิทเก้าร้อย โตแล้วสวยนะเมื่อก่อนเคยเลี้ยงนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะไปเลี้ยงกับใคร ปลาเล็กเต็มตู้ จี โอ เลย หุ้ยปลาป้า ปลาป้าปะ ไม่ได้ถามว่าเท่าไหร่นะ แต่อลังดี อะไรเนี่ยพิกตัส พิกตัสเจ็ดห้าออนาตัสพันห้า ออนาตัสอยู่นู่น ออนาตัสนี่เมื่อก่อนเคยเลี้ยงนะ กินออสการ์ตัวเล็กเข้าไปเลย อยู่กับ จี โอ ไม่ไม่ยุ่ง แต่กินออสการ์เข้าไปเฉย ตลกชิบเป่ง อันนี้ก็ไลม่านะครับไลม่ากับไอ้มาเบิล มาเบิลตัวใหญ่ ไลม่าตัวเล็ก พวกนี้กินปลาเล็กนะ นี่อะไรเนี่ยมืดเชียว อ๋อพวกป้องอ้อย ไม่เอาแล้วป้องอ้อยพอเลิกเลิก เฮ้ยนี่ดิผีตุน ผีตุนดำ โคตรเท่อะ ผีตุนดำ อันนี้ก็ไอ้พวก พวกคุยพื้นนะครับ ตัวอย่างใหญ่โคตร ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งบ้าพวกกลุ่มเนี้ย นะ แต่เราไม่ชอบเพราะมันขุดพื้น อ่าไว้คาวไว้คาวทอง โนไลดานิโอ ไอ้นี่ก็รอลิคาเลียธรรมดานะตัวถูก ตัวถูกกว่า เมื่อก่อนจะมีคนหนึ่งเก็บพวกนี้อย่างเดียวอ่ะ แบบ กระจัดกระจายหายไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ ไอตัวแพนด้า แพนด้านี่มีคนรู้จักเพาะได้อยู่แต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังเพาะได้เปล่าไม่รู้ อุ้ย luteus ยังอยู่อ่ะ ดูคลิปกันเยอะๆนะครับ YouTube ให้เงินมาเยอะๆเดี๋ยวผมจะไปซื้อ luteus ไปโชว์ที่บ้านนะครับ รบกวนทุกท่านด้วยนะฮะ ช่วยกันดูคลิปกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราจะจะเอา luteus เนี่ยแหละไปไปไว้บ้าน มีข้างบนมีอะไรบ้างสองร้อยนะครับสองร้อยอ๋อแต่ เออพวกไอ ไอ ไอพวก silver dollar พวกเนี้ย red hook red black black bar อย่างเงี้ยอยู่กับ tetra ด้วยกันไม่กัดกันนะ ไม่ไม่กินกันนะ แต่อย่าไปยุ่งยุ่งกับ จี โอ นะตอดเปียหายหมด อยู่กับ tetra เล็กๆด้วยกันได้นะครับ เหมือนปิรันย่ายังเลี้ยงกับคาร์ดินัลก็ไม่ได้ทำอะไรกันนะ แต่ห้ามปลาใหญ่ลง อันนี้ดูที่ญี่ปุ่นมานะครับ อาเรโอพาดัส bochis นะครับ bochis มีทั้ง นี่ splendens แล้วนี่ มี multi ไหมมี อ่ะโคโกเตไอ diamond tetra diamond tetra อ่ามี อะไรนะ blue phantom อะอะไรวะเลขอะไรวะลืม blue phantom มันเลขอะไรวะลืมแล้ว ตู้บนมันเป็นสองร้อยตู้ล่างเป็น blue phantom เลขอะไรวะลืม ไม่ได้เลี้ยงนาน ตั้งแต่ตู้ชักเกอร์ ชักเกอร์หมดอายุบ้างจากไปด้วยเหตุ ติงตองบ้างก็เลยไม่ไม่ไอ้นี่ชักเกอร์เลยนะครับ อันนี้พวกโคก้อ โคก้ออะไรไม่รู้ เป็นดินสอหัวทิ่ม นะไอ้นี่ก็ ตัวซุยพื้นอีกแล้วไอ้ตัวนี้เป็นแปลงเลย ขุดพื้นสุดๆ ไอ้นี่เป็นปลาแปลกนะครับเหมาะเหมาะกับพวก เหมาะกับคนที่ชอบ แปลกๆอ่ะอโดนิสอโดนิสตัวเก้าร้อย เดี๋ยวอโดนิสใหญ่ได้เท่าใหญ่ได้เท่าตู้นี้เลยนะ แล้วจุดจะหายนะครับเป็นตัวดำ ใหญ่นะเพราะเมื่อก่อนเคยเลี้ยงไว้ ตัวใหญ่มาก ฟาดทีเลือดออกนะครับถ้าจับไม่ดีนะฮะ อันนี้ไอ โพเพล่า โพเพล่า อ๋อ red cherry ป่า ป่า tangerine ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันตัวนี้จะสว่างกว่า tangerine เมื่อก่อนมันเรียก super lemon นะ อ่าไอตัว ตัวเส้นแดงนะฮะ เมื่อก่อนเคยเลี้ยงแต่ตัวสีธรรมดา ชื่ออะไรนะสกุลอะไรนะนึกก่อน บางทีก็ลืมๆไปหมดละ ไม่ได้เลี้ยงนาน อืม Silver Tip ตัว ตัว rummy nose อีกตัวนะครับจอจี จอจี จอจีเอ อ่ะ แปดสิบ แพะ โมโรชา หนึ่งซีซีมีเต็มเลย หนึ่งซีซีอ่ะ ราคานะครับ ไว้ขาวทอง เป็นปิ้นหางแดง Blue Phantom ตัวเล็ก ตัวเด็ก กินใบไม้แข็งๆได้นะ ฉะนั้น ตอนแรกอะลงตู้ไม้น้ำได้แต่พอโตแล้วต้องจับออกกินตะไคร่กระจกเก่งมาก แต่ก็แลกมาด้วยว่ากินใบไม้แข็งๆ Anubias Amazon Galaxy สีแดง สีทองตาฟ้า มีแต่ปลาติด อ่ะ Red Phantom Red Phantom Copella ตัวใหญ่มาก โคเพล่าใหญ่มาก ต้องมีฝาปิดนะครับมามันมาไข่บนใบไม้นะ มันโดดได้ อ่าหนึ่งสองหนึ่งพันหนึ่ง ตรงนี้มีอะไรมั่ง Red Laser Red Laser สองร้อยห้าสิบ Orange Tetra เมื่อก่อนเคยเลี้ยงเหมือนกันนะเป็นปลาติด ไม่ค่อยชอบมัน นี่ก็พวก green neon โอ tetra นะครับ ปลา ตลาดตลาด ไอปลาออกปลาไข่ไออองไอปลาคล้ายๆปลาสอดเม็กซิโกตัวเนี้ย ปลาฟิลาเมน นี่ก็จะเป็นพวกป้องอ้อย พอตู้ดำมันก็ดำเลย มองไม่รู้เรื่องเลย เป็นป้องอ้อยหมดเลยนะตรงเนี้ย อ๋อไม่ใช่ป้องอ้อยตัวถูกนะครับเป็นตัวลายถี่ ตัวลายถี่นะ เห็นไหม ถ่ายยากมาก ดำไปหมดเลย คนละตัวกับที่ขายถูกๆนะครับ ตัวนี้ลายบ้างมันจะถี่บ้างมันจะไอ้นี่กว่า อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้ มี banjo banjo catfish ร้อยเดียว วันๆมันก็นอนอย่างเดียวแหละแบนโจ เหมือนจะเลี้ยงกับปลาปลาขนาดกลางๆได้นะพวก tetra พวกปลาแพะได้ อ่า reticulatus สามร้อย สิ่ง reticulatus เราก็ชอบนะ elegans ร้อยห้าสิบ เออคอมสองร้อย พังตาตัดนันเนสองร้อยกระดงสูงดี ชูรี่วายสองร้อยนะครับ หนึ่งสามสี่ L หนึ่งสามสี่ตัวเล็กน่ารักดี แต่ไม่ค่อยมีพวกวลายแบบแปลกๆอ่ะ ไอโคโก้โคฮอกเซียเลดลิป ฟิกมี่ เมลินี่ เนคอรี่ พวกนี้ปลาแพ้ราคาเบาๆ มีคนจะถามว่าเอาเบาๆต้องพวก หลักสิบไม่หรอบอกเนี่ยเบาแล้ว หนักมันต้องเป็นพันเว้ย อะฮะตาตัด น่ารักดีนะครับ ดินสอไต มีไตฟ้าตัวเดียวที่เหลือเป็นมาจินาตัส นะ มาจินาตัส เอ่อไต้หวัน อ้าวรูปตูดีกว่า ไอ้รูปไต้หวันเนี่ย รูปฉันถ่ายดีกว่า ศูนย์ศูนย์สี่ เป็นรูปฮิตยอดฮิต ห้าหนึ่ง มีอภิโดรัสด้วย อ่ะอภิโดรัสนะครับแล้วก็อารา อารากัว มันไม่มีอะไรมั่งเนวิท อินโคลิคาน่า อืม อ่าตัวนี้ Emperor ฟาราไพลา ลังกานะครับ สวยสวย นี่ที่บ้านเรามี อ่ะเนโกดากัวห้าร้อย เสือดำแล้วก็คีบขาว ก็มีทาเถียนี่ด้วยทาเถียวัว ไม่เห็นนานละทาเถียวัว น่ารักดี ออโต้หน้าแดง Pantanal Pantanal ตัวผู้อ่ะ ตัวผู้ มีหาง giant otto โผล่มาหน่อย นี่อะไรเนี่ยพานาคิวอะไรเนี่ย พานาคิวอะไรวะดูไม่ออก อันนี้สิ อันนี้ red red laser นิโก้ green laser ตัวใหญ่ดีตัวใหญ่ โดเรมอนโดเรมอน โดเรมอนกับคาตัส สามร้อยห้าสิบนะครับอันนี้สินำเสนอเลยโรเตนโตเอนซิต ปลาเล็กน่ารักเตต้าแบบไม่ดุ ไม่แอบ ไม่กัดใครไม่มีพิษมีภัย รอยเดียวสวยด้วยนะครับ ตู้มืดตู้สว่างสวยหมด อ่ะเห็นไหม โรเลนโตเอนซิต โคตรสวย เดี๋ยวซื้อ เวอร์จิเน่นะครับ อ่ะ แพะหน้ายาว อ่ะขวาน ขวานตัวการ์ดนะครับตัวตัว black bar แพะหน้ายาวนาซิซัส ก็ประมาณนี้นะครับร้าน Siam Amazon นะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนไปนิดหน่อย โอเค